ค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์สุขุสุขคนค่ะ มาเนี่ยค่ะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะมา ทำการแสดงค่ะหมอลำนะคะอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะมื้อนี้เนาะนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็สถานที่ที่สองน่ะก็จะไปงานสังฆทานวัดบันแทงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะคะ สถานที่แรกแล้วก็มาที่นี่ก่อนนะคะไปะ สถานการณ์เป็นแนวใดนั่นบรรยากาศเป็นแนวนั้นไหน เดี๋ยวมารับชมกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พอเราเดินทางมาถึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะก็จะ มีนะคะพี่น้องนะคะมาร่วมงานหลายค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็พระเพิ่นก็กำลังสวดอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอ่าอาจารย์รถแห่เนาะพี่น้องนะคะแล้วก็ที่ยืนอยู่ข้างหน้านะคะก็คุณแม่นอมนะคะหรือว่าจะรู้จักกันในนามยายเสื้อแดงเนาะพี่น้องนะคะ
ค่ะบรรยากาศ
เนี่ยค่ะก็ พากันเดินทางนะคะ มาร่วมนะคะงานการทำบุญ ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศครึกครื้นค่ะผู้คนก็กำลังใส่บาตรค่ะพี่น้องคะ ใส่บาตรพระนะคะตอนนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะแม่นอมนะคะแกได้จัดงาน
สวัสดีค่ะ
วันเกิดนะคะให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะก็จะมีการ
แม่น
ทำบุญใส่บาตรพระนะคะพี่น้องคะเดี๋ยว
ก็สิไปสถานที่ที่สองอีกคือบันแทงงานสังฆทานบัดนี้
สถานการณ์บรรยากาศสิเป็นแนวใดแน่นะคะเดี๋ยวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะจะถ่ายทำลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมคลิปนี้จนจบเด้อค่ะเด้อขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ไปสองหม่อง
ขอบคุณนะคะ